เฮ้ย เข้าใหม่สามลำวันนี้อยู่นี่แล้ว นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร ไม่รู้กูท่าอะไรของกูเนี่ยนะนี่ Versys พันปีสองพันสิบห้าสีส้มดำปี๊บสามใบ ใครจะเที่ยวใครมีสัมภาระเยอะๆนี่ต้องคันนี้เลยนะแม่ง crash bar มีแล้ว สปอตไลท์หกดวง มึงจะเยอะไปไหนนะ ระบบถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกจุดเลย โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า Touring อยู่ในคลาสพันซีซี เฮ้ย สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอนะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเท่านั้น คันต่อมา Vulcan S Kawasaki หกห้าศูนย์ Vulcan S ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานยางหน้าหลังใหม่ ปี๊บสามใบ สายสัมภาระสาย touring เฮ้ย อากาศกำลังจะหนาว หน้าฝนกำลังจะไป เหลือพายุอีกแค่เก้าลูกเท่านั้น มึงซื้อรอได้เลยนะ สภาพแบบนี้เรียกว่าพร้อมใช้งานนะ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน โล สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันสุดท้าย X Max สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวนี้สีดำด้าน โช้คหลังเป็น Profender แต่งแล้ว ล้อทองแล้ว ยางหน้าหลังใหม่ ครอบกอง ครอบแข้งคาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โล เฮ้ย สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น สนใจ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง ถ้าไม่สนใจก็ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง สวัสดีจ้ะ